สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูปิ่นโตนะครับ วันนี้เราจะไป วัด ไปหาคุณปู่อือลือนะครับ ปู่อือลือกันนะครับนี่ นะครับมีเรือลงที่ท่าของที่เราพักนะครับ บี เค แอล Ocean World บี เค แอล World นะครับ มันมีสวนน้ำด้วยนะครับ ก็เลย Ocean World ด้วยนะครับ โอเคครับนี่ไง เราจะนั่งเรือไปนะครับ ไป ปิ่นโตจะพาไปวันนี้ นะครับ ไปไปครูเจก็จะไปแก้บนด้วยนะครับครูปิ่นโตก็จะไปบนต่อนะครับผม โอเค ไปกันครับมา ดูบรรยากาศนั่งเรือนะครับยามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาก็ บ่าย สี่โมงครึ่งนะครับ ผม น่าจะทันอยู่นะครับเขาปิดห้าโมงนะครับ Let's go ดูบรรยากาศนะครับ ช่วงพระอาทิตย์จะตกนะครับ ผม ไปเลยดูกันนะครับหาปูดูกัน
เอาไหมอาจารย์
มาแล้วนะ
เขาตรงนี้แหละ
เออฮาตลอดงาน เอาเดี๋ยวเรามานี่เออหมวกเนี่ย
ไปกันเล ย เปเปอร์ก็ยังบอกว่าไปกันเล
เอา
ย
โอ้บรรยากาศดีมากนะครับดู
โอ้ ย
ครับหลวงแป้งที่เรือไปไหมครับผม
บรรยากาศ
หันหน้ากับพ่อถือค่ะ
เออ
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นท่าอยู่นู่นกันนะครับ โอเคนะครับ เราจะขึ้นท่า เราจะไปขึ้นท่าตรงนี้นะครับผม โอเคครับถึงท่าแล้วเจอกันครับผม อ่ะนะครับใกล้ถึงแล้วนะครับ ถึงเกาะนะครับเกาะปู่อือลือนะครับเกาะกลางน้ำ อยู่ตรงกลางของบึงโขงหลงเลยนะครับผม นี่ครับ ครับ นี่ถึงท่าขึ้นเรือแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับท่าขึ้นเรือจะไปหาปู่อือลือกันตรงนี้นึงนะครับผม นี่ลงเรือแล้วนะครับ เรือพี่ชันชัยนะครับ ใครมาก็ติดต่อพี่เขาได้นะครับ ไปเราเข้าไปที่ ปู่อือลือกันนะครับไปหาปู่อือลือกันนะครับ ไปแล้วนะครับ เราก็จะเดินไปนะครับ อ่านะครับไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ไป let's go ครั้งแรกเหมือนกันนะครับอันนี้ครั้งแรกอยู่จังหวัดบึงกาฬอยู่นะครับ แต่ว่าครูปิ่นโตก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ อะไรครับ โอ้มีเก็บค่าบริการด้วยนะครับดู นี่นะครับ โอเค นี่เราต้องเสียค่าบริการก่อนเข้าด้วยนะครับ นี่นะครับต้องลงทะเบียนนะครับ เสียค่าบริการก่อนครั้งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเสียค่าบริการก่อนแป๊บนึง อ่าครับก็มี
มาแปมชิมได้นะครับ
โอ้ว่านะครับ นี่ด้วยครับแล้วก็ธูป
ชิมได้ครับมาแปม
เสี่ยงโชคด้วยนะครับ
เป็นคืออะไร
มาแปมเป็นผลไม้ป่าครับ
โอเคครับ
แล้วก็
ไปครับโอเคเสร็จแล้วเราเข้าไปต่อนะครับ
ก็เจอสิลงมาถ่ายรูปเห็นนั่นพอนั่งยิ้มเปื่อยๆหันเขา
นะครับเราก็ต้องอ่าน ข้อห้ามและข้อปฏิบัติทุกครั้งนะครับเวลาที่เข้าสถานที่ต่างๆนะครับ เขาก็มีกฎของเขานะครับ ทุกสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะตามวัดตามวานะครับ หรือว่าตามภูเขาสูงนะครับอย่างที่เราไปครั้งก่อนนะครับที่
วินาที
ถ้ำนาคานะครับ
อ๋อเราต้องจุดตรงนี้ใช่ไหม
นี่ครับเข้าไปกันครับ ไปดูกันโอ้คนเยอะอยู่นะครับขนาดค่ำแล้ว นี่จะปิดแล้วนะครับห้าโมงครึ่งครับปิด วันนี้คนยังเยอะอยู่นะครับ มาครับเรามาดูกัน
ถ้าดูตัวเดียวกันเขาคือห้องน้ำบักคักเลยขายเงินขายซ้ำแล้วสื่อเลยเออแล้วเหมือนได้อยู่ไหนเล้านี่ วันนี้วันพุธนี่ เดี๋ยวนี้วันนี้ เอ๊ะมันมีที่เป็นเลยเหรอคะนี่เอ๊ะไปเลย
อืมนะครับ
กายะ วาจาจิตตัง อาหังวันทา แม่ยา แก้วกัลยา
ครั้งแรกนะครับ ครูปิ่นโตนะ ผมรู้ แล้วไงต่อ
รอเพื่อนมา
อ๋อรออ๋อรอ
เพื่อนขนของเรามา
อ๋อรอพี่เจ้าของเรือนะครับมาพาทับนะครับของเราอยู่บนนู้นนะครับของคุณเจนะครับมาแก้บนนะ
พี่ดอก
โอเคครับเดี๋ยวรอพี่เรือมาเดี๋ยวเราค่อยถ่ายต่อนะครับตอนนี้บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะครับ กลางเกาะเลยนะครับ กลุ่มของลงโอเคมาแล้ว นะครับพี่มาแล้วพี่เข้ามาแล้วมามา มาเรามาต่อ นี่นะครับจัดพิธีต่อนะครับเจ อันนี้ของที่คุณเจมาแก้บนนะครับ ช่วยได้ไหมครับ <laughs> ให้เจ้าภาพทำเองใช่ไหมครับ โอ้ช่วยได้นะครับโอเคครับผม
เออช่วยได้ช่วยได้โอเค
โอเคครับผม มาเดี๋ยวช่วยคุณเจเอาของไปเตรียมบูชาก่อนนะครับผม
ครับพี่ชาย
ให้คุณเจแก้บนก่อนนะครับ นี่คือการแก้บนนะครับของคุณเจนะครับ
เยี่ยมนะบอก กล้วยเก้าหวี มาไล่เก่าพ่วงและกระน้ำเก่าขวด
เกี่ยวกับยังลูกนี่เขาขอปันใดสิ่งนี้ลูกหลานสำเร็จสาธุขอขาขออาราธนาอัญเชิญพ่อปู่อือลือราชาพินาคราชนาคีสามเมืองรัตภานครทุกท่านทุกพระองค์ขอเสด็จมารับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกหลานน้อมนำมา
รอครู เจนะครับเดี๋ยวครูปิ่นโตพาเดิน รอบๆนะครับตรง ที่ปู่อือลือท่าน อยู่นะ อืม
โยนาคะ สุปันนานัง นะมามิหัง กายะ
รอบนะครับ
วาจาจิตัง อะหังวันทา ปู่อือลือนาคราชราชา วิสุทธิเทวา ปูเชมิเจ้าขอน้อมถวาย เจ้ากันละยาเทวี
อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ
ชาวเมืองรัตภานคร
ด้านหลังเป็นท่าเรือทางออกนะครับ
ทุกท่านทุกพระองค์
อยู่คนละที่นะครับ เราขึ้นทางโน้นนะครับฝั่งโน้นจ่ายตังค์แล้วก็มาออกทางนี้
ขอได้โปรดจงรับ เครื่องสักการะบูชา ลูก
ก็ครับผมมาขอต่อครับ
เอาเลย
นั่งเลยป่ะครับ
เอาเลยขอเลย เอาแต่ขอตัวใดเอาเลย
ขอสอบบรรจุครูเหมือนน้องเขาแหละครับ
โอ้ขอสอบ
ครับผม
เป็นข้าราชการครูเด้อปูเด้อ
ครับผม
ผู้นี้ยังบ่ได้เป็นเด้อปูเด้อขอพระปูมียาประทานพรให้ลูกหลานตำแหน่งหน้าที่การงาน ขอให้เปิดให้ลูกหลานให้ประสบผลสำเร็จคือเพิ่นเด้อของปูเด้อ อยากเป็นแม่พิมพ์ของชาติเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด
เราจะมาบนบาน
เดินตัวนี้เข้าไปในถึง อย่าเพิ่งนะ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
โอเคครับเรา อธิษฐานแล้วก็บนบานเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะมาดูว่าตาเพื่อนจะพาทำอะไรต่อนะครับ
เอาให้ได้ตามอธิษฐานเด้อครับเด้อเปิดเปิดตา
ครับผม อ๋อ
ปู่เลือกเราเราเลือกเรื่องปู่ทุกระบบทุกทุกอย่างครับบอกง่ายๆครับ
ครับผม อ๋อนามบัตร พี่สัญชัยนะครับดีมากครับ
ครบวงจร
ถ้าใครจะมานะครับก็ติดต่อพี่สัญชัยได้นะครับเบอร์นี้นะ
ครบวงจร ครับ
นี่ครับผมโอเคครับ
พรุ่งนี้ก็มีลูกค้าออนไลน์หนึ่งคน
อืม
ได้มาขอแล้วเพิ่นได้เรื่องโชคลาภไปครับกับ
โอเคครับรอ
สามสิบ
อ่ะ
เพิ่นไปอ้อตัวอื่นเพิ่นนะอ้อซื้อ
ครับเรามาดูหวยนะครับ นี่นะครับมาใครมาก็ตามด้วยนะครับ
อันบ้านเลขที่หนึ่งเก้าสามก็เลยกลับโหลง
มาใครนะก็ได้ตัวนี้นะครับ คนว่าเลขลาวนะครับดู
ได้
คือจังที่คือจังที่ลิ้น
โอเคครับ
ได้
เลขลาวนะครับ
กลับหัวลง
อันนี้คือคนอื่นที่เขาเข้ามานะครับ
อันน้องปีใหม่นะเขาฝัน เขาฝันว่า
ลูกเป้งเหรอ
อันเออที่พญานาคอ่ะ
ครับครับ
อันนี้ก็ฝันว่ามีคนกระซิบบอกให้ซื้อบ้านเลขที่
ครับ โอเคครับรอลองดูนะครับใคร
เนี่ย
แน่นอน
ลูกชายนี่
หมู่ใครจ่าใครมงใครหมานก็แต่ดีแล้วแต่เสียเหมือนกันนะการพนันนะครับไม่แนะนำให้
อ่ะได้ได้อีหลีนะคะ
เพิ่นได้บ่ล่ะพี่น้อง
เล่นนะครับแต่ว่าก็
น้องน้องเป็นผู้ซื้อ
มีการวัดดวงนะครับลองดูนะครับเผื่อโชคลาภ
แต่น้องปอก็ได้
<coughs>
แม่แม่ปีใหม่ก็ได้
เพลงได้บ่
ก็ได้ที่ไว้ให้เพิ่นด้วย
อันนี้เอาให้ตาด้วย ตาครับ
ค่ะ
ตา ตาพวกเอาเอาให้
อยาก
ก็
อายเลย
บอกว่าคนคนตาจะไม่เอา
เอาไว้ให้พี่ๆนะนะหน้าหน้าแล้ว
แรงอัดนะ มีบ้านมีรถขายให้หมด
สามสิบแปดเหมือนกันเหรอ
เมื่อนี้ว่านี่
ไอ้เพิ่นเอาเลขไอ้เล่าเลขอะไรครับซื้อครับ
ไอ้ยังวันอังคารแต่ว่ามื่อนี้บอก
ครับผม
ท่านชัยมื่อนี้วันอังคารบอก
เฮ้ยสามสิบแปดเหมือนกันเลยนะครับดูของ
วันอังคารหรือว่า
เอาดูของครู ครูติวนะครับที่จุดตะกี้นะครับดู
หุ้นลาวค่ะหุ้นลาว
สามสิบแปดนะครับอันนี้ของครูเจก็เหมือนกันเลยนะครับดูครูเจก็จุดได้สามสิบแปดเหมือนกันนะครับเอ้า
ผมกับสีน้ำก่อนโมเฝ้ารวยก่อนโมเด้อแม่ปานผม
ใครจะมาใครก็เอา ดูนะครับเหมือนกันเลยสามสิบแปดนะครับผมเอาโชคๆมัน
รวยก่อนแม่ปานแล้วนะ ผมจะเล่นก่อนแม่
ได้ไง
ๆโอเคครับ
ปานแล้ว
คะ
โอ้โห
สี่แปดของหนูได้สามสี่แปด
เหมือนกันเลยนะครับโอเค มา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 
ครับผม
ขอบคุณครับ
กล่องงามมาก
เอาน้ำทิพย์ไหมคะคุณแม่
ผม
เยอะเลยครับแม่แม่อยู่นี่ครับ เยอะเลยน้ำทิพย์ครับ
อืม เราว่าให้เฝ้า
อ่านี่ก็มานะครับมาตลอดนะครับนี่โชคดีมากที่เราได้
เอาเลยนะครับไม่ต้องรีบนะครับ มาถ่ายตรงนู้น
ไม่มีคนมาด้วยนะครับไม่มีเอ่อ คนเยอะนะครับ ไปโอเคครับตอนนี้เราขึ้นเรือกัน
สบายตามสบาย
เรือกันเถอะครับ
แต่น้องอยากสอบถามว่า ส่วนค่าใช้จ่ายก็คือพี่เฟิร์นแกเก็บเองหรือว่า
อันนี้ไม่ทราบเดี๋ยวให้พี่เลยแล้วกัน
เออ
ของพี่
โอเคครับกลับแล้วนะครับ
พี่เฟิร์นแกไม่ไม่ได้ confirm ผมเลยว่าพี่แกจะเก็บเอง
โอเคครับขึ้นเรือกันเถอะ
ลูกค้าดีกว่าครับ
เดี๋ยวให้พี่เลย
ให้ก็ได้
อ่ะครับบรรยากาศสวยมากพระอาทิตย์กำลังตก เอาขึ้นเรือนะครับโอ้โห
เออเสียงสวยเลย
บรรยากาศดีมากเลยนะ
เอาเลยเด้อครับเด้อตามสบายเด้อ
สวยมากเลยนะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอากล้วยไปไหว้
โอ้โหถ่ายรูปได้แล้วเนี่ย
เอากล้วยไปไหว้ก่อนเราได้
บรรยากาศสวยมากเลยครับตอนขับนะครับตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งพอดีแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดบรรยากาศสวยมากสวยมากๆบรรยากาศดีมากครับ
ความไปครับ
ดีมากเลยดู
มันจะไม่หักด้วย
อ่ะตรงนั้นเป็นชายหาดนะครับที่เรานั่งกินข้าว
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตอนนี้ท่านยังทรงมีชีวิตอยู่นะครับท่านก็มาพุทธาภิเษกน้ำขึ้นพระราชวังทุกปีนะครับตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันนี้รัชกาลที่สิบของเราก็ยังทรงเหมือนเดิมนะครับ บึงโขงหลงของเรา
โอ้น้ำพิเศษนะ
ติด หนึ่งที่และก็อีกหนึ่งที่ก็คือวัดถ้ำพระนะครับ เป็นสองที่นั่นเองนะครับจังหวัดบึงกาฬเรานะคร
อ๋อครับผม น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตามที่พี่ไกด์นะครับบอกเลยนะครับ
ับ
ดูครับน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
จากนั้นขอตัวแทนขึ้นนะครับ ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
เจเจไปเร็วเร็ว เจเจเร็วเจเร็วเร็วเจเจเร็วเจตักน้ำศักดิ์สิทธิ์กันแล้วเร็ว
ตักน้ำไป
นี่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ก็เลยจะว่าสงสัยว่าไปส่งเราขึ้นมาดูใหม่พัชรี
ตอนเย็นนะครับเจอกันนะครับหน้าน้ำนะครับลำโพงซ้ายนะครับผม
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ลำโพงฝั่งซ้าย
โอเคครับได้เอาคนละ
โอ้น้ำโมสามจบด้วย
เอาขวดเล็ก อืม
พระสงฆ์ได้เลยนะครับ เพราะว่าทุกปีทั้งวันเลยครับทำพิธีโดยพราหมณ์พระราชวังโดยตรง แล้วก็ประรำพิธีที่ทำน้ำตรงนู้นครับ
อืม อืมอ๋อตรงศาลานั่นเหรอคะ
ใช่ครับ ศาลาเฉลิมพระเกียรติครับ
ตรงที่เรา
โอ้ตรงนู้นนะครับตรงที่
แล้วก็ประชาชนเนืองแน่นเยอะแยะและมากมายหน่วยกู้ภัยเต็มน้ำครับวันนั้นครับ
ทำพิธีนะครับ วัดนู้นนะ ครับ
เพื่อนเพื่อนไม่น้อยเราไปต้องค่ะ
ถึงแล้วนะครับนี่นะตรงที่เราจะขึ้นนะครับท่านี้นี่เองนะครับ
นู่นระดับล่างเลย
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับถึงท่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวจ่ายตังค์พี่ชันชัยนะครับแล้วก็
ใช่ครับ ค่าเรือห้าร้อยค่าชุดไหว้สี่ห้าศูนย์เป็นเก้าห้าศูนย์ครับ
กลับที่พักกันนะครับ โอเคครับผม บรรยากาศสวยมากนะครับ
จ้า
พักเราอยู่ข้างบนนะครับ
สมหวังพอตามปรารถนา
ที่พักก็มีสระเล่นน้ำอะไรดีมากเลยนะครับสระที่นั่นแต่ว่าไม่ได้รีวิวให้นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับครูปิ่นโตก็เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ลาไปพร้อมพระอาทิตย์ตกเลยนะครับ พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์หายไปแล้ว ลาไปพร้อมพระอาทิตย์ตกเลย โอเคครับผมบ๊ายบายครับ